ลุงโค้ชขอแชร์ครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับตามคำขอนะครับถ้าลดท้องแขนหรือทำให้ท้องแขนกระชับนั่นเองครับสามท่าง่ายมากครับมีเสื่อโยคะผืนเดียวก็ทำได้ มีพรมหน้าทีวีก็ทำได้นะครับทำที่ไหนก็ได้นะครับมันจะเป็นท่าที่ ทำอยู่กับที่นะครับ ทำอยู่กับพื้นไม่ใช่อุปกรณ์อะไรเลยนะครับ ท่าแรกกระชับท้องแขนเล่นแบบนี้นะครับ วางเข่าไปที่พื้นเลยนะครับ แล้วก็ทำเหมือนเราวิดพื้นนะครับแต่ว่า เราจะหัน ฝ่ามือนะครับออกไปด้านนอกนะครับ อย่างนี้นะครับ หันศอกออกด้านนอกนะครับ แล้วก็เอาเข่านะครับวางไว้บนพื้นเลยแค่เอาเอวลงไปแตะพื้นนะครับขึ้นแล้ว นะครับแล้วก็เกร็งหลังแขนนะครับนี่คือหลังแขนนะครับ วิดพื้น นี่นะครับ ขึ้นมานะครับให้เน้น เหยียดแขนให้ตรงเหยียดศอกให้ตรงนะครับ เซตละยี่สิบครั้งนะครับ หก เจ็ด แปดตัวเปล่าก็สั่นแล้วนะครับเก้า สิบ สิบหนึ่ง สิบสองวันนี้ผมจะทำให้ดูยี่สิบครั้งนะครับสิบสาม ใครที่แข็งแรงกว่านี้ก็ทำสามสิบครั้งหรือสี่สิบครั้งก็ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีน้ำหนักตัวมากใช่ไหมครับลงได้เท่าไหร่เท่านั้นขึ้นได้เท่าไหร่เท่านั้นนะครับศอกไม่ต้องตรงก็ได้นะครับสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ แค่นี้ก็ร้อนแล้วครับ ท่าที่สองนะครับ ยังเอาเข่าอยู่บนพื้นเหมือนเดิมครับ ทำเหมือนที่เรากำลังจะทำแพลงนะครับอย่างนี้นะครับ เอาฝ่ามือวางไว้บนเบาะเลยนะครับ ศอกตั้ง ตรงกับแนวหัวไหล่นะครับ แล้วก็ ถ้าแพลงเราจะยกเข่าขึ้นนะครับอันนี้เราไม่ยกเข่าขึ้นครับเราจะยกศอกขึ้นจากพื้นครับ เหยียดศอกให้ตรงแล้วก็ลงแบบนี้นะครับ มาหนึ่ง สองเวลาลงอย่าทิ้งตัวนะครับเดี๋ยวเจ็บศอกนะครับค่อยๆลง สาม สี่ ห้า ขึ้นมาหยุด เกร็งท้องท้องแขนไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยลงไปนะครับ หกถ้าเกิดว่าใครเมื่อยล้าแล้วไม่ไหวนะครับก็เอาเอวลงจากพื้นได้ครับเอา เอวลงไปที่พื้นได้นะครับ ท่านี้นะครับเน้นศอกลงเน้นเหยียดศอกให้ตรงแค่นี้นะครับ แปด เก้าโอ้โห สิบ สิบหนึ่ง สิบสองค่อยๆไปนะครับผมจะทำให้ดูสิยี่สิบครั้งนะครับสิบสามโอ้โหโอ้ยสั่นสั่นสิบสี่ หนักจริง สิบห้า มา สิบหก โอ้โห สิบเจ็ด ศอกลงเหยียดศอกให้ตรงสิบแปดเอาศอกลงไปแตะพื้นขึ้นมาเหยียดศอกให้ตรงสิบเก้า ยี่สิบโอ้โหถ้าใครได้สามสิบ ผมนับถือเลยนะครับ อันนี้คือท่าที่สองครับ ท่าที่สามครับ แน่นอนอยู่กับพื้นเล่นง่ายอยู่แล้วนะครับ ท่าไหนที่เราใช้มือเปล่า แล้วก็ไม่ขยับมากก็ให้เล่นจำนวนครั้งมากนะครับท่าต่อไปนี้ท่าที่สามนะครับให้เล่นห้าสิบครั้งนะครับ ก็คือ นอนอย่างนี้นะครับ ทุกอย่างนะครับแนบไปกับพื้นหมดเลยครับแม้กระทั่งคางตัวเองนะครับแล้วก็ เหมือนเรากางปีกออกนะครับกางแขนออกเหมือนนกกำลังจะบินนะครับแล้วก็ทำ หงายฝ่ามือขึ้นครับทำแขนตรงๆครับแล้วก็ขึ้นไปให้สุดนะครับหนึ่งสองสามสี่ไม่ต้องถึงพื้นนะครับห้าหก เจ็ดห้าสิบทีครับแปดเก้าสิบสิบหนึ่งสิบสองสิบสามแค่นี้ก็ตึงนะครับสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบเพราะว่ามันตึงมาจากสองท่าเมื่อกี้แล้วครับยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ หนึ่งสามสองโอ้ยสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปด เก้าสี่สิบสี่หนึ่งสี่สองสี่สาม สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า ห้าสิบโอ้โห โอ้ ไม่น่าเชื่อครับ แค่มือเปล่าแค่นี้ก็ตึงแล้วนะครับ ก็ฝากไปทำกันด้วยนะครับนี่คือสามท่ากระชับท้องแขนโดยที่ไม่ใช้อุปกรณ์นะครับ หาเสื่อหรือว่าหาพรมมาลองข้อศอกไว้หน่อยแล้วกันนะครับถ้าไม่มีก็ผ้าขนหนูก็ได้ครับครับฝากติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ